ถึงคนที่กำลังเริ่มทำงานแล้วก็อยากใช้ mega เป็นนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะครับช่องอันยองซีเฮนะวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะครับใช้ mega เป็นนะ สำหรับคนที่ยังใช้ mega ไม่เป็นนะครับ ก็ mega ความสามารถของมันก็พื้นฐานง่ายๆเลยนะครับก็คือการส่งไฟล์ให้กับคนอื่นนะครับโดยที่ เราไม่ต้องส่งทีละอันทีละอันทีละอันอย่างเงี้ยนะครับน่ารำคาญนะครับผม คืออันนี้คือถ้าเราใช้ตัวเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็แบบสร้างไว้เยอะแยะไปหมดแล้วนะให้คุณสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับเป็นวิธีแรกครับกด new folder คุณจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ลูก emam ก็ได้ครับ ลูก emam นะครับ เอาไอ้เหี้ยภาษาอะไรเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับลูก emam นะครับ นี่ครับตั้งชื่อว่าลูก emam แล้วก็กดเข้าไปเลยครับแล้วคุณก็ไปเอาไฟล์จากที่อยู่ในเครื่องคุณนะครับ กดนี้นะครับสมมติอยากแบบเฮ้ย77ไฟล์น่าอยากใช้จังเลยเอาแบบตรงเนี้ยคุณก็กดก๊อปมาปุ๊บแล้วก็วางป้างแค่นี้นะครับแล้วก็กดอัปโหลดไปแล้วแล้วก็นั่งรอเวลามันอัปโหลดเสร็จครับแค่นี้โอ้โหเนี่ยแป๊บเดียวเองนะครับยืนรอไปนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมโหลดอัปโหลดเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่นะครับบางครั้งมันก็จะมีเหตุการณ์ขึ้น error ไฟล์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งไม่ต้องตกใจนะครับวิธีการแก้ของมันก็ง่ายๆนะครับกด stop แล้วก็กดไปต่อนะครับแค่นี้นะครับมันก็จะเป็นการแก้เฉพาะหน้าเลยนะครับโอ้โหโคตรง่ายเลยเหี้ยแม่ง เวลาขึ้น force ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแค่กด stop แล้วก็กดไปต่อนะครับมันก็จะไปเองอัตโนมัตินะไม่ต้องกลัวอะไรนะครับผม นี่นะครับพอโหลดเสร็จแล้วนะครับง่ายๆเลยครับให้เรากดถอยกลับมาทีนึงนะครับแล้วคุณก็จำชื่อนี่นะครับลูก emam นะครับให้กดตรงจุด3จุดข้างหลังนี่นะครับ แล้วก็กดตรงแชร์นี่ครับกดแชร์ลิงก์นะครับโอ้โหแล้วก็รอมัน สร้างลิงก์แป๊บนึงนะครับให้กด copy link แล้วก็ สามารถเอาไปแจกเพื่อนคุณได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามนะครับสมมติผมอยากแจกเพื่อนผมนะครับอยากแจกแบบเฮียต็อกนะครับผมก็แค่เอาไปวางอย่างนี้ครับ แค่นี้ครับเขาก็จะพอเขากดมาข้างในปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ นี่พอคนอื่นกดเข้ามานะครับมันจะขึ้นอย่างนี้นะวิธีการโหลดตรงนี้ง่ายๆคือไม่ต้องไปติ๊กทีละอันทีละอันนะครับกดดาวน์โหลดแล้วก็กด ตรงนี้นะครับดาวน์โหลด as a zip file นะครับกดไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับแล้วก็ถ้ามันขึ้นว่า force หรือว่า error ให้กด stop แล้วก็ไปต่อเหมือนกับตอนที่ลงอัปโหลดไฟล์เลยนะครับผมพอโหลดเสร็จก็ไปดูคลิปอื่นนะครับวิธีการลง mod ผมสอนแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับผม